สวัสดีค่ะ มีผู้ปกครองเขียนมาถามในเพจปั้นใหม่นะคะว่า จะจัดการกับลูกวัยรุ่นยังไง เพราะดูเหมือนลูกไม่ทำตามคำสั่งแล้วก็จะเป็นเรื่องทะเลาะกันทุกวันและดูเหมือนจะรุนแรงขึ้น จากเท่าที่อ่าน ปัญหานี้ก็สรุปได้ว่าอันที่หนึ่ง ลูกไม่ทำตามคำสั่ง อันที่สองพอลูกไม่ทำตามคำสั่งแล้วผู้ปกครองโมโหคุณพ่อคุณแม่โมโห แล้วต่อว่าต่อขานกัน เด็กก็เลยโกรธ อันที่สามพอเด็กโกรธเด็กจะแสดงอาการก้าวร้าวรุนแรง อันที่สี่ เกิดความเครียดขึ้นมาในบ้านนะคะ วันนี้เจนก็จะมาเฉลยว่าจริงๆแล้วควรจะทำยังไง อันแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าการที่ลูก วัยรุ่นอายุ15ปีมาเกิดปัญหามากๆอย่างเงี้ยเช่นคุณสั่งให้ อาบน้ำก็ไม่อาบจริงๆแล้ว15ปีไม่ควรจะต้องมาสั่งให้อาบน้ำ แปลว่าเขาไม่ค่อยรู้จักเวลาคุณต้องมาสั่งให้ทำการบ้านคุณต้องมาสั่งให้เลิกโทรศัพท์เลิกใช้คอมพิวเตอร์คุณต้องมาสั่งให้เข้านอน ถ้าลูกเป็นอย่างนี้เมื่ออายุ15ปีแปลว่าเมื่อตอนเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูแลและสร้างระเบียบวินัยที่ดีพอเขาก็เลยไม่รู้ว่า เขาควรจะทำอะไรเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงตอนนี้แล้วเราไม่ได้มีการฝึกระเบียบวินัยมาก่อนตอนนี้ก็จะบอกว่าเป็นของยากมากนะคะ แต่ยากมากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ ยากมากแปลว่าต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วใจเย็นๆนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าลูกวัยรุ่นมีปัญหา15ปีมีปัญหาต้องสั่งทุกอย่างคุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งใจเอาไว้ก่อนด้วยว่าอันที่หนึ่งยากนะเพราะฉะนั้นฉันจะต้องไม่รีบร้อน อันที่สองฉันต้องใจเย็นๆเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่พ่อแม่ใจร้อนพ่อแม่ใช้อารมณ์โกรธในการปกครองและสอนระเบียบวินัยลูก ตรงนั้นลูกจะ ไม่มีสติที่จะฟังว่าพ่อแม่สอนอะไรนะคะเพราะนั้นต้องใจเย็นถ้าใจเย็นแล้วเวลาเราสอนอะไรไปลูกก็จะ สามารถฟังได้เข้าใจแล้วก็ตั้งใจทำตามได้ เพราะฉะนั้นหลักการมี2อันคือ1ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันที่2ใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไปหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนลูกทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ 100% นะคะ สมมุติว่าคุณคิดว่ามีสัก50อย่างที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงลูก คุณต้องกรองมาเหลือ5อย่างที่สำคัญเท่านั้น50อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะคะคุณบอกว่าต้องตื่นเช้า ต้องอาบน้ำแปรงฟันให้สะอาด ต้องไปโรงเรียนก่อน 7 โมง ต้องไม่กลับดึกเกิน 6 โมงเย็น ต้องทำการบ้านให้ครบต้องส่งงานครูทุกวันต้องเก็บ เสื้อผ้าใส่ถังซัก ต้อง เก็บห้องปูเตียง ใส่ผ้าคลุมเตียงอะไรทำนองนี้นะคะ โต๊ะต้องเรียบร้อย กินแล้วต้องเอาไปวางที่ซิงค์ เอารองเท้าเข้าห้อง สมมติอยู่คอนโดถอดรองเท้าไว้หน้าห้อง ต้องเอารองเท้าเข้าห้องหลายหลายอย่างทุกอย่างเนี่ย คุณไม่สามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกเฉพาะ เรื่องที่สำคัญ เพราะพอ เลือกเรื่องที่สำคัญแล้วเนี่ยเมื่อเราจัดการตรงนี้ได้นิสัยอื่นๆที่มันทำให้คุณหงุดหงิดที่มันไม่ดีในที่สุดมันจะค่อยเข้ารูปเข้ารอยเอง แต่ถ้าคุณเลือกทุกเรื่องว่าสำคัญหมด50อย่างที่ฉันอยากจะสั่งลูก บางบ้านจริงๆนะคะ50อย่างนับได้เลยว่าเขาอยากจะเปลี่ยนว่าลูกต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ถ้าคุณจะให้ลูกเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยเด็กจะ รู้สึกว่าอันที่หนึ่งเหนื่อยไปแล้วผมทำไม่ได้หรอกก็เลิกทำไปเลย เรื่องที่สองเด็กโฟกัสไม่ได้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องสำคัญ แล้วสมมุติว่า มันมีเยอะว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงตามที่พ่อแม่ต้องการ รู้สึกว่าทุกเรื่องมันสำคัญไปหมดสำหรับพ่อแม่แท้จริงแล้วจริงๆไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะมันสำคัญบางเรื่องเท่านั้น พอเราไม่ได้มีประเด็นที่ชัดเจนว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องสำคัญ เด็กก็จะเหมือนกับว่า ใช้พลังงานจะไปโฟกัสในเรื่องสำคัญไม่ได้นะคะ เรื่องจิ๊บจ้อยก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มีอารมณ์เสียต่อกัน เพราะฉะนั้น เลือกเรื่องที่สำคัญเท่านั้นอาจารย์แนะนำว่าสมมุติมี10กว่าอย่างที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงลูกวัยรุ่นเนี่ยขอเลือกมาสัก3อย่างที่สำคัญ ส่วนใหญ่ที่จะแนะนำพ่อแม่3อย่างก็คือ อันที่1ไปโรงเรียนทันเวลาทุกวัน หรืออย่างน้อยนะถ้ายังแบบไปสายทุกวันถ้าไปสายทุกวันแล้วก็บางวันก็โดดด้วยขอตั้งเงื่อนไขง่ายๆคือสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงคือขอให้ไปโรงเรียนทุกวันบางวันสายบ้างก็ไม่ว่านะ เอาละเรื่องไปโรงเรียนอาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอันที่2เรื่องทำการบ้านให้เสร็จ เป็นเรื่องสำคัญ อันที่3เรื่องกลับบ้าน ภายในเวลากำหนดเป็นเรื่องสำคัญเหตุผลเพราะว่าหนึ่งไปโรงเรียนทุกวันเป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่ไปโรงเรียนนี่จะมีปัญหาต่อเนื่องมาเยอะแยะการบ้านเรียนไม่ทันการบ้านไม่เสร็จอะไรต่างๆอันที่สองคือ ถ้าสมมุติว่า ทำการบ้านไม่เสร็จก็คือแล้วปล่อยเอาไว้เป็นการ ปล่อยให้เด็กไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็ส่งผลต่อการเรียนแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง อันที่สามการที่กลับบ้านช้าก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กผู้ชาย กลับบ้านช้าในที่สุดอีกหน่อยก็ติดนิสัยที่จะไป เที่ยวเตร่ข้างนอกบ้านอาจจะไปคบเพื่อนที่ไม่ดีถ้าเกิดเราสภาพแวดล้อมที่บริเวณตรงนั้นไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์ส่วนตัวนะคะจะแนะนำพ่อแม่ว่าเอาแค่3เรื่องเรื่องใหญ่ๆก็คืออันนี้แหละเรื่องใหญ่ๆหมายถึงว่าถ้าเกิดปล่อยเอาไว้มันจะเกิดผลเสียต่อเนื่อง แต่ถ้าสมมุติว่าลูกไม่แปรงฟันอย่างเงี้ย อาจารย์จะบอกพ่อแม่ว่าถ้าเขาไม่แปรงฟันปล่อยเขาไป อันนี้เขาควรจะได้รับผิดชอบตัวเขาเองแน่นอนอาจจะเกิดผลเสียคือฟันเขาผุแล้วต้องไปทำฟันแต่เป็นเรื่องของเขาเขาต้องหัดรับผิดชอบตัวของเขาฟันของเขาเขาก็เจ็บของเขานั่นคือเขาจะได้บทเรียน เพราะฉะนั้นเรื่องฟันอาจารย์ไม่สนใจ แม่บอกว่าบ่นเรื่องว่าลูกอ่ะมีกลิ่นตัวไม่รู้จักทำตัวให้สะอาดอาจารย์ก็บอกเรื่องของเขานี่เป็นเรื่องส่วนตัวเด็กควรจะได้เรียนรู้ผลลัพธ์ของการกระทำว่าถ้าฉันไม่ใส่ใจตัวเองไม่อาบน้ำให้ดีเพื่อนๆก็จะบอกว่าคุณตัวเหม็น แล้วก็เพื่อนจะไม่เข้าใกล้เขาจะได้รับบทเรียนของเขาเอง เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเฉพาะเรื่องสำคัญนะคะ เรื่องสำคัญคือย้ำอีกทีคือเรื่องที่ในที่สุดมันจะเกิดผลลัพธ์ต่อเนื่องและเป็นผลลัพธ์ที่เดี๋ยวในที่สุดเหนือการควบคุมของเรา นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของเขาว่าเขาจะจัดการ สุขภาวะของเขายังไงนะ ร่างกายของเขายังไงอันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญนะคะเอาล่ะพอมาเป็นเรื่องสำคัญได้แล้วเรื่องสำคัญ3เรื่องพ่อแม่ก็นั่งคุยกับลูกการจะมาฝึกระเบียบวินัยลูกวัยรุ่น พ่อแม่ไม่ใช่จู่ๆก็คิดว่าฉันจะตั้งกฎอย่างนี้อย่างนี้แล้วไม่ได้คุยกับลูกเลยนะคุณต้องนั่งคุยกับลูก นั่งคุยอย่างเป็นการเป็นงานแต่ด้วยท่าทีที่เป็นมิตรนะคะไม่ใช่ท่าทีที่จะโอ้โหจะมาจัดการ ฟันจนเละอะไรทำนองนี้ไม่ใช่นะคะ ชวนลูกมานั่งวันที่มันสบายๆลูกเปิดเทอมใหม่นี้พ่อคิดว่าเราน่าจะมา ดูกันว่าเราจะปรับปรุงตัวเองยังไงให้ดีขึ้น เทอมเก่าที่ผ่านมาไปสายกันบ่อย พ่อคิดว่าเราน่าจะออกจากบ้านก่อน 7 โมงไม่ใช่ 7:30 น.ลูกคิดว่ายังไงทำได้ไหม นี่ยกตัวอย่างนะคะว่าเรานั่งคุยกับลูกโอเคถ้าอย่างนั้นเราตั้งเป้าไหมลูกว่าเราจะ ออกจากบ้านไม่เกิน 7 โมง นี่คือการนั่งคุยกับลูกแล้วบอกว่าสิ่งที่พ่อแม่เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญคืออย่างนี้เขาทำได้ไหมเขาทำไม่ได้เพราะอะไรแล้วถ้าเขาทำได้มันยากหรือง่ายแล้วก็เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราลูกอาจจะบอกว่าพ่อช่วยปลุกผมหน่อยผมก็ว่า 7 โมงก็ดีผมก็อยากไปเช้า อะไรทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะจัดระเบียบวินัยลูกวัยรุ่นก็ต้องมานั่งคุยกัน วางแผนกันทำจริงจังแต่ในขณะเดียวกันท่าทีเป็นมิตรนะคะ ข้อต่อมาก็คือว่าเมื่อลูกบอกว่าลูกจะทำ ในแต่ละอาทิตย์คุณก็นั่งคุยกับลูกเมื่อสิ้นสุดคือเสาร์อาทิตย์อาทิตย์ที่ผ่านมา เราไปสายกันบ่อยนะลูกมันยากตรงไหนเราตั้งใจว่าเราจะไปก่อน 7 โมง ถ้ามันยากมีอะไรให้พ่อช่วยบ้างลูกต้องทำให้มันให้ได้นะเวลาคนเราตั้งใจทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องพยายามนะลูกมันไม่ยากเกินไปหรอกถ้าลูกตั้งใจนี่คือให้กำลังใจลูก เพราะฉะนั้นการปรับระเบียบวินัยลูกวัยรุ่นอันที่หนึ่งเลือกเฉพาะเรื่องสำคัญอันที่สองใจเย็น อันที่สามก็คือมีท่าทีเป็นมิตรอันที่สี่นั่งคุยกัน วางแผนร่วมกันอันที่ห้าก็มีการประเมินว่าทำได้สำเร็จหรือไม่ถ้าทำไม่สำเร็จลูกต้องการให้เราช่วยอะไรบางทีเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนกฎอะไรบางอย่างหรือวิธีการดำเนินชีวิตบางอย่างนะคะ ลูกวัยรุ่นอย่าไปจี้ทุกเรื่อง ตกลงไหมคะ ถ้าไปจี้ทุกเรื่องทำไมถึงยังไม่ทำการบ้านล่ะแล้วลูกบอกขออีก5 นาทีบางครั้งก็คุณก็ต้องปล่อยไปหน่อยนะคะ เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงคุณไม่อาจจะเลี้ยงเขาเป็นแบบหุ่นยนต์กดปุ่ม ว่าให้ทำนู่นทำนี่ตอนนั้นอีกอย่างหนึ่งอาจารย์พบว่าพ่อแม่ในบางทีใจร้อนมากบางทีลูกก็กำลังจะทำอยู่แล้วนะแต่พอพ่อแม่มาสั่งแล้วพ่อแม่ก็ รอนับแบบเด็กๆซึ่งจริงๆวัยรุ่นมานับแบบเด็กๆไม่ได้แล้วนะคะวัยรุ่นเนี่ยมาใช้1 2แล้ว action ที่อาจารย์ได้สอนไปในวิดีโออัน ที่แล้วเนี่ยนะคะไม่ได้แล้วนะคะถ้าไม่เคยสอนกันมาก่อนเนี่ยลูกจะรู้สึกว่ามาบังคับขู่เข็ญ เพราะฉะนั้นถ้าบางเรื่องแล้วเราสั่งลูกแล้ว ลูกยังไม่ทำเช่นคุณบอกว่าลูกถึงเวลา 4 ทุ่มเข้านอนพ่อจะปิดอินเทอร์เน็ตแล้วลูกบอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวอันนี้ลูกยังไม่เสร็จ5 นาทีคุณพ่อให้เขาเถอะ แล้วก็บอกว่าลูก อย่าแป๊บเดียวบ่อยๆนะ พ่อจะเข้านอนละแล้วคุณก็ไว้ใจเขาว่าเขาจะทำตามลูกวัยรุ่นเนี่ยพ่อแม่ต้องมีความไว้วางใจด้วยนะไม่ใช่ไปโมโหแล้วคอยเช็คดูตลอดเวลานะคะความไว้วางใจที่เรามีกับลูกวัยรุ่นเนี่ยจะทำให้ลูกรู้สึกว่าอยากจะทำให้เรา อาจารย์จะบอกให้นะคะว่า ถ้าเราทะเลาะกับลูกบ่อยๆเป็นอารมณ์ต่อกันพอลูกยังเล่นเน็ตอยู่พ่อก็ไปดึงปลั๊กซะแล้วก็บางบ้านคุณพ่อคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ไปแบบว่าตะโกนใส่ บางคนก็แบบ ผลัก อะไรทำนองนี้บางทีเหมือนกับจะเตะต่อยกันนะคะอย่างนั้นไม่ได้นะคะเด็ก วัยรุ่นเนี่ยเขาจะทำตามคำสั่งของคุณ เขาจะทำตัวเองให้มีระเบียบวินัยเพราะว่าเขารักคุณ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกถึงความรักของคุณถึงความแคร์ของคุณเขารู้สึกแต่เพียงความโกรธ การที่จะมาจ้องจับผิดเขาจะไม่ทำตามค่ะถ้าเขาทำตามเขาก็ทำตามเพราะความโกรธเขาทำตามเพราะเขาสู้คุณไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสำคัญมากในลูกวัยรุ่น ใจเย็น มีมิตรภาพกับลูกอย่าบ่นใช้วิธีเตือน เลือกเฉพาะเรื่องสำคัญ ทำให้ลูกรู้ว่าที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเพราะเราตั้งใจดีอยากให้เขามีชีวิตที่ดีแล้วลูกก็จะค่อยๆปรับตัวเองเข้าสู่ระบบที่คุณอยากจะให้เป็น วันนี้ก็คิดว่าจะอธิบายแค่นี้นะคะสำหรับเรื่องวัยรุ่นเนี่ยมีเรื่องซับซ้อนเยอะมากวัยรุ่นเป็นวัยที่ละเอียดอ่อนเป็นวัยที่มีความ มีทั้งแรงเยอะในขณะเดียวกันก็มีอารมณ์อ่อนไหวและมีความคิดหลายอย่างที่มันต่อต้านพ่อแม่พ่อแม่ต้องใจเย็นๆนะคะ เป็นมิตรกับลูก แต่ไม่ใช่หมายถึงเล่นหัวกันนะคะคำว่าเป็นมิตรกับลูกหมายถึงถ่ายทอดมิตรภาพสร้างความเชื่อมโยงผูกพันที่มันเหมาะสมสำหรับวัยนี้และรับรองว่าลูกจะดีขึ้นแน่ๆค่ะสวัสดีค่ะ